สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะคะทุกคนวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนวันอังคารเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้ทุกท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้อง ทุกคนเรามาดูวันที่ สอง กันยาก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะว่า เอฟ ซี จะตามต่อหรือไม่นะคะสำหรับวันที่สอง จะให้เด่นรอบเช้าศูนย์และเก้านะคะทุกท่านค่ะ มาแปดมาเก้าแปดแปดหนึ่งสามรอบเช้าหลุดนะคะทุกคนมาเข้าหนึ่งของรอบบ่ายนะคะพี่น้องมิดจัดนะคะเลขเด่นประจำวันก็หลุดนะคะ รอบบ่ายใจให้สองและหนึ่งมาศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งสองวันนี้มาคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนหลุดมาหลายวันนึกว่าจะหลุดอีกนะคะทุกคน แอดมินก็ใจไม่ดีนะคะทุกคนขนาดไม่เล่นก็ห่วง เอฟ ซี นะคะใจก็เป็นห่วงทุกวันถ้าวันไหนหลุดเนาะพี่น้องมาหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะเพราะว่าหลุดติดต่อกัน สองสาม วันแล้วนะคะทุกคนแต่ใจก็ไม่แน่ใจว่า วันที่ สามจะเข้าจะหลุดพี่น้องสำหรับรอบบ่ายนะคะเลขเด่นประจำวันมาทั้งสองและเจ็ดเลยนะคะทุกคนไปต่อลุ้นต่อนะคะทุกท่านถ้าช่วงไหนหลุด เอฟ ซี ก็หยุดพักผ่อนก่อนนะคะพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาว่าช่วงเขาช่วงหลุดแล้วพี่น้องเนาะ มักเขาช่วงใดมักหลุดช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งได้นะคะทุกคน สำหรับวันที่สามนะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้รอบเช้าอยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะทุกท่าน เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะแปดหก แปดสาม แปดแปด แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์ เจ็ดนะคะทุกท่านค่ะ เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้านะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหกนะคะทุกคน เจ็ดแปดค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า หกนะคะหกเจ็ด พี่น้องใจลืมคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนเจ็ดเจ็ดขอโทษขออภัยนะคะหกเจ็ด หกแปด หกสาม หกศูนย์ หกสอง หกหนึ่งนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะแปดเจ็ดเจ็ดหกวันนี้ เลขเจ็ดเบิ้ลนะคะทุกคนถ้าใครชอบเบิ้ลเจ็ดเจ็ดก็สามารถตามได้นะคะถ้า ถ้าสายเลขเบิ้ลก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันก็ได้นะคะเผื่อชอบเนาะค่ะเนาะ มาดูค่ะ แปดกับเจ็ดรอบเช้าและเจ็ดกับหกรอบบ่ายมาคุบดูคู่ตัวเด่นค่ะ แปดหก เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดกับหกรอบบ่ายเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหกแปดนะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกคน หุ้นวันอังคารใจไม่ค่อยเหลาดีไหลดีเท่าไหร่นะคะ เอฟ ซี ก็พิจารณาดูได้เด้อพี่น้องเด้ออยากตามก็ตามอยากหยุดก็หยุดก่อนก็ได้นะคะทุกคน มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลขสามและเลขแปดเลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม สำหรับสามกับแปดนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่แปดและเจ็ดเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นแปดสามแปดแปดนะคะ ติดเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนแปดสามสามแปดมาคู่ใดกับไปกับน้ำพี่น้องเจ็ดนะคะเจ็ดสามเจ็ดแปด ติดคู่ตัวเด่นเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะเจ็ดกับหกรอบบ่ายและสามกับแปดเด่นประจำวันเป็นเจ็ดสามเจ็ดแปดติดคู่ตัวเด่นเจ็ดแปดแปดเจ็ด หกค่ะหกสามหกแปดติดคู่ตัวเด่นหกแปดแปดหก นะคะทุกท่านเป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องมีคู่ใดมักบ่ค่ะ มักก็ให้ตามได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ให้มักบ่มักก็ผ่านได้พี่น้องค่ะสถิติก็มีเข้ามีหลุดทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอินะคะวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ